สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Draconia Saga เกมมือถือ สาม ดี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ผจญภัยไปกับ monster นะครับ วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดผู้เล่นใหม่นะครับ เล่นอาชีพไหนดีนะ ก็จะมี สี่ อาชีพนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ปัจจุบันจะมี สี่ อาชีพนะครับ อาชีพที่หนึ่งก็ Wizard ครับ สายเวท เน้น damage และควบคุมทำ damage พื้นที่ สอง Archer นักธนูสายโจมตีกายภาพทำ damage สูงและโจมตีระยะไกล สาม Dancer สาย support ทีมมี skill ฟื้นฟูขณะต่อสู้ สี่ Lancer สายแทงค์หรือว่าสายโจมตีกายภาพระยะประชิด สี่ อาชีพดีหมดครับ เพื่อนๆชอบอาชีพไหนเล่นเลยครับ ทุกอาชีพดีหมด หลักๆเลยเกมนี้ที่ผมเล่นมานะครับ เน้นทำ quest นะ เราต้องเน้นตัวยิงไกลและตัวผ่าน quest ได้ไว แต่คนนิยมเล่นอาชีพ Wizard แล้วก็ Archer เพราะเล่นง่ายตีมอนผ่าน quest ไวนะครับ เพราะมันตีไกล แล้วก็ไม่ต้องกลัวคนอื่นแย่งมอนแย่งทำ quest นะครับ อ่านะครับ ในส่วนอาชีพก็เราเลือกเล่นดูนะครับว่าชอบอาชีพไหนนะครับ ทุกอาชีพดีหมดนะครับผม แต่ส่วนมากนะเขาจะเน้นแค่ สอง อาชีพครับผม Wizard แล้วก็ Archer นะครับ ในส่วนการแจกโค้ดนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผม วิธีกรอกโค้ดครับผม กดมาที่ฟังก์ชันครับ การตั้งค่า บัญชี แลกแพ็คครับ กรอกโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากรอกโค้ดเสร็จนะครับ มันจะได้รับไอเทมได้เลยนะครับผมอ่าครับสำหรับแจกโค้ด แล้วก็สี่อาชีพเล่นอาชีพไหนดี ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Draconia Saga นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ